ในความนิ่งของคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรคนคนนี้ของคุณเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณไม่โอเคกับความรักครั้งนี้คุณนิ่งคุณเงียบแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรคนคนนี้ของคุณเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขารู้สึกยังไงกับคุณคนคนนี้นี่เมื่อคุณนิ่งนี่เมื่อคุณเงียบห้าใบเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณจะไม่โอเคกับความรักครั้งนี้คุณจะนิ่งคุณจะเงียบและเขาจะรู้สึกอย่างไรคนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ Hanged Man ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน Hanged Man การรอคอยของคุณสองคน ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟคุณสองคนมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันทำให้คุณไม่โอเคทำให้คุณไม่ไปต่อทำให้คุณนิ่งทำให้คุณเงียบคุณไม่โอเคกับความรักครั้งนี้เพราะเขากับคุณมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขาพยายามที่จะง้อคุณนะพยายามที่จะเข้าหาคุณเพื่อที่จะง้อคุณทุกสิ่งทุกอย่างคนคนนี้เขาไม่ยอมให้คุณไปจากเขาเขาไม่ยอมให้คุณนิ่งเขาไม่ยอมให้คุณเงียบคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขา ไม่อยากให้คุณหายไปจากเขาคนคนนี้ King of Cup เขายัง <coughs> เขายังรู้สึกดีกับคุณเขายังรักคุณคนคนนี้เขาไม่ยอมให้คุณหายไปจากเขาเขาไม่ยอมให้คุณเงียบนะ เขายังรักคุณเขายังรู้สึกดีต่อคุณมากๆคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาไม่ยอมให้คุณเงียบนะคนคนนี้ เขาส่องคุณเขาส่องคุณทางโซเชียล เขายังรักคุณมากๆคนคนนี้แม้คุณเงียบคุณนิ่งเขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณนะเขาส่องคุณเขาส่องคุณทางโซเชียลชาวธาตุดินประสบ กันมังกรเขายังรักคุณเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณมีการเดินทางนะเขามีการเดินทางที่จะ มาหาคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณเขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะกลับมาหาคุณพร้อมที่จะมาง้อคุณพร้อมที่จะมาสร้างความมั่นคงให้คุณพร้อมที่จะมาสร้างความลงตัวให้คุณคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบการมังกร Ten of Pentacles เขาพร้อมที่จะดูแลคุณคนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีความสุขเลยจากการที่คุณนิ่งจากการที่คุณเงียบเขาไม่โอเคเลยเขามีความทุกข์มากมายคนคนนี้เขาไม่เคยมีความสุขเลยชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Nine of Swords เขามีแต่ความทุกข์ทรมาน The Death ถึงแม้คุณจะตัดจบกับเขาแต่เขาไม่โอเคเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคุณเขาพร้อมที่จะดูแลคุณคนคนนี้เขาจะไม่ยอมให้คุณตัดจบจากเขานะถึงแม้คุณจะนิ่งคุณจะเงียบจะเหมือนตัดจบกับ The Death แต่เขาก็จะไม่ยอมให้คุณตัดจบไม่ยอมให้คุณนิ่งคนคนนี้ คุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณกังวลมากมายชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง นี่คือตัวตนของคุณ คุณจะไม่ง้อ คุณจะนิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณนิ่ง เขาจะปล่อยคุณ เขายังรักคุณนะ เขายังรักคุณมากๆ คนคนนี้ เขาจะปล่อยคุณนิ่งอย่างแน่นอน เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ เขาจะง้อคุณทุกสิ่งอย่าง เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยู่กับเขา เพราะเขารักคุณ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน